กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับเกมการแข่งขัน PTT Thailand Amateur Tour 2015 ทัวร์นาเมนต์ที่ได้มาตรฐานเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมแข่งขัน วันพุธที่ 25 มีนาคม ณ สนามคาสกาต้ากอล์ฟคลับ ค่าสมัครเพียง 1,900 บาท สอบถามรายละเอียดโทร 085-669-3000 และ 085-669-4000 สนับสนุนโดย กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับเกมการแข่งขัน PTT Thailand Amateur Tour 2015 ทัวร์นาเมนต์ที่ได้มาตรฐานเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมแข่งขัน วันพุธที่ 25 มีนาคม ณ สนามคาสกาต้ากอล์ฟคลับ ค่าสมัครเพียง 1,900 บาท สอบถามรายละเอียดโทร 085-669-3000 และ 085-669-4000 สนับสนุนโดย กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับเกมการแข่งขัน PTT Thailand Amateur Tour 2015 ทัวร์นาเมนต์ที่ได้มาตรฐานเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมแข่งขัน วันพุธที่ 25 มีนาคม ณ สนามคาสกาต้ากอล์ฟคลับ ค่าสมัครเพียง 1,900 บาท สอบถามรายละเอียดโทร 085-669-3000 และ 085-669-4000 สนับสนุนโดย